Что ваше имя называлось не первым.
Я знаю. Я действительно, в команде есть ребята перспективные, но так уж получилось, так сложилась судьба.
Ну,
สมรักษ์ คำสิงห์นักชกฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของประเทศไทย มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลายต่อหลายครั้งในฐานะนักกีฬาทีมชาติไทยที่จะไปแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ แต่ก็ได้ชะเง้อมองอยู่ในแถวหลังๆของกลุ่มนักกีฬา เมื่อปี 2539 สมรักษ์ติดทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกแอตแลนตาเกม ประเทศสหรัฐอเมริกาและได้ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะคว้าเหรียญทองกลับไปถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสฉลองการครองราชย์ครบ 50 ปี จนสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ก่อนถึงเวลาแข่งขัน นอกจากสมรักษ์จะไหว้พระขอพรแล้ว ยังไม่ลืมที่จะกราบขอพรพระเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาตั้งแต่ยังเด็ก
วันที่ 4 สิงหานะครับ ก็เป็นวันชิง ผมชั่งน้ำหนักเสร็จก็ นอนบ้างพักผ่อน แต่ว่าเขาก็ห้ามคนเข้าไปวุ่นวาย ก็เหมือนกับอยู่คนเดียวทั้งวัน มันก็ นอนหลับบ้างตื่นบ้างฮะ มันก็ยิ่งใกล้เวลาก็ยิ่งกระวนกระวาย ก็พออาบน้ำเสร็จก็ไปไหว้พระ ไหว้พระเสร็จก็ฟุ้งซ่านอยู่เนาะ ก็เลยมองไปเห็นพระบรมรูปฉายาลักษณ์ในหลวงครับ ก็เลยหยิบไป พอหยิบไปมันก็อุ่นใจฮะ หยิบปุ๊บก็ ยิ้มได้อะ ก็เลยจับพระบรมจะ ออกมาครับ ออกมาจากหมู่บ้านนักกีฬา เดินขึ้นรถ บัส ไปจนถึง สนามมวยเลย ก็พอขึ้นเวทีก็ไปวางไว้ที่มุม
หลังจากพิธีรับเหรียญทองเสร็จเรียบร้อย สมรักต้องเข้าห้องตรวจสารกระตุ้นหลายชั่วโมง ขณะนั้นมีโทรศัพท์ทางไกลจากประเทศไทย ผ่านมายังเจ้าหน้าที่สถานทูตเพื่อคุยกับสมรัก แต่ได้เพียงฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้โทรกลับ
ได้เหรียญทองแล้วรับเหรียญแล้วนะครับ ก็วุ่นวาย แล้วก็ผมก็โดนตรวจโดป ก็นานประมาณได้2 ชั่วโมง พอออกมานี่ก็มี เจ้าที่ทูตสถานทูตอเมริกาครับ บอกว่าคุณสุรักษ์ครับเมื่อกี้ในหลวงโทรมา จะขอคุยด้วย แต่ว่าเผอิญคุณสุรักษ์ตรวจโดปอยู่ แล้วก็ ให้สมรักษ์โทรกลับเบอร์นี้อะไรเงี้ยฮะอะไรก็ฮะตกใจอย่างเงี้ยฮะ ให้ในหลวงโทรมาใช่ให้ผมเนี่ยโทรกลับ ไม่กล้า
เราขอตามรอยพ่อ ตามเบื้องพระยุคลบาท
และโอกาสที่นักชกเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของประเทศไทยจะได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างใกล้ชิดเพื่อถวายเหรียญทองตามที่ตั้งใจไว้ก็มาถึง
พ่อภูมิพล
ก็พอเข้าเฝ้าแล้วนะครับ ท่านก็นั่งตรงนี้ผมก็นั่งข้างๆ
นั่งพับเพียบอยู่ข้างๆค่ะ
นั่งพยายามข้างๆ ท่านก็บอกว่า เราดูที่วังไกลกังวล ดูสมรักชกที่วังไกลกังวล สมรักเดินขึ้นเวทีถือรูปเราขึ้นไปด้วย เรานึกว่าเราเป็นคนชกเอง
อืม
นะฮะ แล้วก็เราก็ดู รุ่นสมรัก จนสมรัก กรรมการตัดสินให้สมรักชนะ
อืม
เราก็ กระโดดเผลอตัวกระโดด ดีใจชโยชโย จนข้าราชการผู้ใหญ่ที่ดูด้วยหัวเราะเรา เราก็เลยรู้สึกอายก็เลยค่อยๆนั่งลง
4 ปีถัดมาสมรักษ์ได้ร่วมแข่งขันมวยโอลิมปิกอีกครั้งที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย แม้ครั้งนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าในหลวงพร้อมกับวิจารณ์พลฤทธิ์ที่คว้าเหรียญทองในครั้งนั้น
มีวิจารณ์พลได้เหรียญทองกลับมา
ค่ะ
วิจารณ์ก็นำเหรียญไปถวายนะครับ
อืม
ถวายให้ในหลวง ซึ่งผมก็นั่งอยู่ข้างๆเหมือนกัน
ติดกัน
ติดกันท่านก็จับเหรียญวิจารณ์มาดู ท่านก็ยิ้มแล้วก็ เหนื่อยไหมอะไรเงี้ยว่าไปเรื่อย
ค่ะ
เนี่ย แต่ว่าเหรียญเนี้ยเอาเก็บไว้เถอะ
ค่ะ
ของเรามีแล้ว
นั่นคือเหรียญของพี่บาส
ครับผม
คือในความรู้สึกข้างในเป็นยังไงบ้างคะพี่
อธิบาย <laughs> ไม่ต้องอธิบายมากทุกคนรู้วันที่5 ธันวาคม 2539 นะครับวันเกิดท่านนะครับ
ค่ะ
ท่านมาพูดออกทีวีนะวันนั้นผมนอนดูผมก็ร้องไห้
ท่านตรัสว่าอะไรบ้างคะ
ในรอบปีที่ผ่านมาเรามี สิ่งที่ดีใจที่สุดอยู่3เรื่องประมาณนี้ฮะเรื่องที่3สมรักคำสิงห์ได้เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรก
อืม
ผมก็ร้องไห้
สุดอาลัยพ่อภูมิพล